สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพานาเดียไปตะลุยแชมเปี้ยนลีกนะอ่าการนี้นะครับตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยอย่างดราม่ากันเลยเพราะว่าล้มกันทีเนี่ยคะแนนหายเป็นว่าเล่นกันเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ดราม่ากันแล้วเพราะว่าล้มมากล้มน้อยก็สามารถใช้ทองป้องกันคะแนนได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น นะครับผมไปะเราไปดูความสามารถของนาเดียกันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับหรือตกแลนด์มาร์กของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับแปดสิบเปอร์สร้างเงานะเมื่อเราไปตกเงานะครับก็จะมีโอกาสนะครับเจ็ดสิบห้าเปอร์เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมาที่เราหนึ่งคนนะ ส่วนความสามารถที่สองนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับห้าสิบเปอร์อ่ายกเว้นข้ามทางแล้วก็สุ่มกับเงาของตัวเองนะถ้าไม่มีเงาก็ไม่สุ่มกลับนะครับผม อ่าเซตผมจะเล่นก็มีนะหมวกอาร์คชิล อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปเวอร์ชัน dark นะ หุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กานะ และก็ปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศนะครับเซตที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซตนะครับอ่าสาบชกแล้วก็เรียกนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเซตนี้มันจะไปได้สักกี่ win นะ เริ่มนะครับ ซื้อก่อนปั๊บ ตัวฟรี ไปเลย มา เจอกับ อีโว เลวาเทียนนะเออเฮ้อ เจอตัวแม่เลยนะ เราเนี่ยเป็นต้นตำรับของสายเงานะสายเงาแล้วเรียกนะ แต่ตัวเนี่ยเป็นตัวล่าสุด ไอ้ยะ เอาไงเพื่อน เอ้ย การ์ดทำลายกระต่ายว้าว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  เอาแล้วเอาแล้ว วาร์ปนะ ง่าย เบิร์นสองไปทีนึง สร้างแลนด์มาร์กไปแล้วเงาขึ้นเลยนะ ยังไงจ้าไงจ้าเบิ้ลอีกทีนอนคุกไหมเนี่ยนอนอ่าเดี๋ยวเราจะสาบก่อน เราจะสาบเราจะสาบ สาบก่อนลูก แผลบก็ไปดึงโอ้โห ฟับเออแปนติดไหมแปนไม่ติดนะไอ้ไม่ถอยกลับหลังด้วยนะ ไม่ถอยกลับหลังเหมือนเขาจะมีเนเทศปะ แปนติดแล้วนะครับแปนติดแล้วนะฟับเออกลับเมืองนะครับกลับเมืองเราวับได้สบายนะเพราะเขาเป็นหุ่นไล่กาไปแล้วฟับเออ อ่าและทีนี้เราละเออ ยังไง เตะไปเอาเตะเลยนะครับเตะเลยแปนติดไหมแปนติดนะฟับสร้างโคมกันนะโอ้นึกว่าจะไม่สร้างโคมกันให้ฉันซะแล้ว อ่ากลับเมืองดีไหมเนี่ย กลับเมืองดีไหมไม่กลับนะครับไม่กลับ คือถ้ากลับ กลับเมืองเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเรียกใช่ไหมเรียกเขาก็จะหลุดจากหุ่นไลกา ทีเนี้ยเขาก็จะเล่นเล่นสบายอ้าว <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะเป็นหุ่น เป็นหุ่นยังถอยเบิ้ลเฉยเลย เบิ้ลนะครับเบิ้ลนะ ยังไง เบิ้ลอีกทีนึงโอ้โหเบิ้ลโคตรดีอ้าวอย่างนี้เรา เราจะต้องสั่งสอนเขาหน่อยครับเบิ้ลเก่งเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเดินหน้านะเดินหน้าลูกเดินหน้าเดินหน้า ยังไง สาบไปทีนึงเออเตะด้วยนะครับ เตะจากอ่าปืนหมัดราชาที่ถูกเนเทศนะกลับเมืองไหมเนี่ยไม่กลับนะ อ้าวไม่ถอยกลับหลังนะลูกไม่ถอยกลับหลังนะ อืม เอาไงดีเนี่ยเราจะจบ เอ่อ เอาเรียกดีกว่า อัดเรียกไปดีนึงเอาเรียกนะกลับเมืองไม่ได้กลับนะครับกลับ ขายยอมไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ยอม <laughs> ยอมได้ไงเสียฟอร์มตายหา เรียกไม่เรียกไปทีนึงเออทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะสาบแล้วเตะนะ หรือเตะก็ได้ไม่ต้องสาบก็ได้ยังไง ปักเข้าไปอ้าวเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเออ ฟับ เราไม่เรียกนะ ฟับโอ้โหกลับเมืองไหมเนี่ยไม่กลับนะเออ เมิดเมิดเมิด โอ้โหสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย ว้า <laughs> สำเร็จแล้วแค่เนี้ย ปลื้มแล้วปลื้มปริ่มแล้วตบการ์ดบัฟด้วยตัวใหม่ด้วยโอ้โห นาเดีย เจอกับ ตำนานไกอาหรือเปล่า น่าจะใช่อะ ตำนานไกอาโอ้โหจะรอดไปเนี่ยน้องโน อืม เราไม่มีสลับหลุมดำอะ ไกอาก็เล่นสบายเลยนะ ถึงเราจะมีเนเทศก็เหอะ อืม แปนติดไหมอ่าแปนติดนะแปนติดโอ้โดนก๊อปปี้เขาติด โดนก๊อปปี้เขาติดเราจะทำไงดีวะเนี่ย เออ เบิร์นได้ไหม <laughs> ต่อยสาม แปนติดไหม เออแปนไม่ติดแล้วโอ้ยใส่หมัดมาด้วยไกอา โอ้ไม่สร้างคุ้มกันให้เราหน่อยวะ อืม สร้างเลนมาอ้าวไม่สร้างเลนมาร์กนะ ยังไงเนี่ยถอยสิบไปทีนึงโอ้ยคอยยังชัวร์คอยยังชัวร์ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไปข้างหน้าแล้วนะ ไม่สร้างดิ <laughs> เอ้ยยังไง เอ้ยโชคดีที่ไดเมนชั่นไม่ติดนะ เออ อ่า เรามั่งแหละทีนี้ เบิ้ลหน่อยลูกเออเบิ้ลอยู่สาบมันโอ้โหชกไม่เอาไม่ชกไม่สาบไปเหรอ แบนไม่ติดนะโอ้โหไม่ชกไม่สาบเลยอ่ะ ยังไง สาบไปทีนึงเออเตะด้วยนะติดหมวกนะครับติดหมวกฟับอืมกลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองหน่อยไหม ฟับอืมสร้างขุมมากันสักทีเออโอ้ไม่ถอยกลับหลังนะทุกคน โถ่ ยทำไมไม่ถอยกลับหลัง เออ เคลื่อนที่ไปแถวเอาตรงนี้แหละฟับเผื่อเขาเบิ้ลสิบสองมาจะได้มาตกเมืองเราไงกายเขาจะได้แตกไอ้ ต่อยตีไปนิดนึงอ้าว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  ถอยกลับหลังดีกว่าเออ เบิ้ลนะ ชกสับ ซึบเข้าไปนึงโอ้ยสาบนะยกเว้นไหมเนี่ยยกเว้นนะครับ เขาวางหลุมดำไว้ที่ตรงนี้ยังไง ยกเว้นโอ้ยยกเว้นกระจาย กลับเมืองไหมกลับเมืองนะ เออ ถ้ากลับเมืองนี้จะเรียก เราไม่อยากให้เขาหลุดจากหุ่นเลกาไง เราไม่อยากให้เขาหลุดจากหุ่นเลกาอยากปล่อยเขาไว้อย่างนั้นอ่ะ ยังไง เอาไม่เตะเฉย โถ่เอ้ย ไม่เตะเฉยเลยอ้าวยัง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 ถอยไม่เบิ้ลนะ มาทีนี้แหละเราจะต้องเบิ้ลนะ ยังไงไม่เบิ้ลเฉย เตะไปทีนึงโอ้โห แปนติดนะ กลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองนะ เออ ไปเมิดดีกว่าฟับสร้างกลุ่มป้องกันเออ เมิดเมิดเมิด ไปจบวิกดีกว่าเรา เสียดายนะผมไม่มีตัดการ์ดเซตที่ผมเล่นเนี่ยไม่มีตัดการ์ด ถ้ามีตัดการ์ดละเธอ อ้าวถอยกลับหลังนะ กลับเมือง อืม ดูดลมไปทีนึง ยังไง กลับเมือง เอ้ยดูดที่ถึง ดูดดูดอ่าอ่าอย่านะดูดนั่นแหละกันตีช่องนะไม่ไปนะครับไม่ไป อืม จ่อยอเพื่อนโอ้สร้างเอฟเฟกต์ปกป้อง อ่า ไม่แดงนะไม่แดงนะโอ้ยโชคดีที่หลุมดำไม่ออกอ้าวอ้าวอ้าวใจร้อนเหรอใจร้อนเหรอ อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าทีหาเรื่องและพลาดแล้วไก่อ่างเตะทีนึงนั่นแหละนั่นแหละบอกเลยถ้ากลับเมืองถ้าแปนติดแล้วกลับเมืองนะอ่า ไม่รอดแล้วไกอาเรียกทีแตกอ่ะ เรียกไม่เรียกอ้าวเมิดนี่ว่าเมิดเมิดกลับเมืองไม่กลับเมืองด้วยนะ
สามารถเลือกอาคารที่จะถล่มได้
เรียกไปทีนึงเออ
สามขั้นสำเร็จ
ยังไง เออเฮือ แตกเรียบร้อยโอ้โหสองวินแล้วทุกคน
ฉันคือสุดยอดนัก
โอ้ยตบตัวท็อปเลยนะ <laughs> ไก่อาอีกแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนเดิมไหมเนี่ย ว้าไม่ใช่คนเดิมนะ เธอไม่ใช่คนเดิมโอ้โหเอาหลุมดำมาด้วยอ่ะ เซตนี้ก็เอาเนี่ย
คนที่สอง
เอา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 
สร้างเมืองใหญ่
อืม ทำไม เราจะมีสลับหลุมดำวะ <laughs> เออ เราอยากได้สลับหลุมดำอ่ะ เขาจะได้เล่นลำบากไงเขาจะได้กลับเมืองลำบาก
แลนด์มาร์ค
อืม มันไม่ มันไม่พอใส่อ่ะจี้แล้วจะใส่สลับหลุมดำมา ถ้าใส่สลับหลุมดำมาก็ต้องถอดจี้นี้ออก
สิบสอง
แต่ถ้าถอดจี้นี้ออกไม่มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ไม่ไม่สาบไง โถ่เอ้ยได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะ กลับเมือง ฟับอืม โอ้โห เหาะไปสร้างกันมาอ้าวไม่ใบแดงเฉยเลย อืม พวกเอาหลุมดำไปวางไว้ก่อล้างก็เนเทศสบายนะ ไม่ใช่เนเทศดิหอไปสร้างหอไปสร้างแลนด์มาร์คสบายเออ ถึงจะเนเทศไปปั๊บก็ไปตกหลุมดำมันก็เด้งกลับมา หมดแล้ว <laughs> เนเทศผม ว้าว เหาะดีนะ อืม ทำไมจะเจาะขมกันเขาให้หมดเนาะ เออ ขึ้นย้ายไปแถว แปนว่าไงแปนติดเลยนะสร้างขุมกันไปทีนึงเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเออเบิร์นสองได้ไหมเบิร์นสองได้นะจบ
สอง
อ่าฮะโชคและสาบนะกลับเมือง <laughs> แปนติดไหมแปนติดกลับเมือง เออกลับเมืองนะกลับเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง เรียกไปทีนึงโอ้โห เกือบหมดนะ <laughs> สามได้ไหม เวรกรรมออกห้าอ้าวมีการดีบัฟด้วยเหรอ อืม ยังไงอย่าเพิ่งเบิ้ลโอ้ทอยสามโชคดีที่ทอยสาม <coughs> ยังไงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมืองไหมเนี่ยอัดดูดไปทีนึงโอ้ย กลับเมืองด้วยนะ เชิดไปทีนึงโอ้โหดูดไปเนี่ย ดูดหมวกอย่าเพิ่งหลุดนะเพื่อน ติดหมวกนะ โอ้ยห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยไม่เนเทศ <laughs> โอ้ ไม่เนเทศไม่เนเทศโอ้น้องโนจะทำไงวะเนี่ย โอ้โห วางกันรัวๆเลย ไปไงวะเนี่ยเออ อืมเขามีเอฟเฟกต์ปกป้องอ่ะ เบิ้ลก่อนเบิ้ลเบิ้ลแปลงหน้าก่อนได้ไหม อืมอืมอืมเอ้ยถอยออกเจ็ดเฉย แปนว่าไงเออสร้างความป้องกันหน่อยเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีเงา มีเงา <laughs> มีเงาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
สอง
อืม ไก่อามันเยอะอะ และอีกอย่างหนึ่งก็ใส่ถุงมือ อ่า ไม่ใช่ถุงมือก็ใส่หลุมดำมาเออ เขาใส่หลุมดำมาเขาเลย warp ได้สบายอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
สี่
จอยยอจอยยอกลับเมืองอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไปทีนึงยังไงยกเว้นไหมเนี่ยติดป้องกันนะ เนเทศ <laughs> เออ เอฟเฟกต์ปกป้องออกยังไงเนี่ย ป้องกันออกไหมเนี่ย เอ้ยป้องกันว่าไง กลิบเลยป้องกันอ้อ สิบเอ็ด เอ็ม โอ้ย ติดกุหลาบด้วยนะ
ฉันแล้ว
แหม ยังไง
สิบสอง
ชกไปดีนึงยกเว้นไหมเนี่ยไม่ยกนะไม่ยกนะ เออใช้ใช้ใช้ ตัดการ์ดไหมโอ้ตัดการ์ดเลยนะครับตัดการ์ดเลยกูกูกู ไม่ถอยกับหลังเลยนะทำไงจะเบิ้ลได้เนี่ย เบิ้ลได้ไหมโถถอยออกแปดเฉยเลยจะเบิ้ลสองออกแปด
สร้างแลนด์มาร์ค
อื ม
สอง
ไม่สร้างแลนด์มาร์กนะ
สอง
<laughs> โดนแล้วมั้ง โดนวิกแล้วมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
มีวิกก็ล้มอ่ะ แล้วอ่ะ
ขยายสอง
อันดูไปเรื่องเรียบร้อยยกเว้นไหมเนี่ย
ไม่นะ
เอ้ยเสร็จนะครับเสร็จเลยเจออ่าสายลุมดำเข้าไป ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เนเทศแล้วก็เอาไม่อยู่ อืม แพ้ไปแล้วนะ มา เจอกับอานุบิสนะเฮ้ย <laughs> เพิ่งจะวินที่หนึ่งที่สองที่สามเองทำไมเจอแต่ตัวตึงเนี่ย ว้าวอานุบิสก็ ยอดนักเตะเลย
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
เอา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 
สร้างเมืองใหญ่
อื ม แปดติดไหมแปดไม่ติดนะทำไงดีนะ เบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลหน่อย เอ้ยทำไมมันทอยไม่ค่อยดีเลย จะเบิ้ลสองอ่ะออกหก ตายดิอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกเพราะว่าไม่มีเงาอ่ะ อืม ยังดียังดีที่ยังไม่สร้างแลนด์มาร์คจอยอเพื่อนจอยอ ต่อยสิบสองทีหนึ่ง เตะเลยโอ้โห หมวกหลุดนะ ไว้สองตาแรก <laughs> สองตาหลังมานี่ไม่เอาอะไรเลยนะ เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาลโอ้ไม่มีเมืองด้วย มีตัดการ์ดไหมเนี่ย ขอดูหน่อยสิตัดการ์ดสี่สิบ เฮ้ยตัดการ์ดสี่สิบไม่ตัดหรอกมั้ง เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ ตัดการ์ดสี่สิบกล้าตัดเหรอเพื่อน โอ้ยตัดการ์ดสี่สิบตัดแต่หมวกป้องกันแปดสิบห้าไม่กันนะเอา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  เกินบางทีอ่ะ <laughs> ไม่ไว้การ์ดเก่าเลยแล้วเอาวืดนะ โอ้ยเสียดายทอยไม่เบิ้ลอ่ะ <laughs> แขนแขน โดดดีจะพายเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมืองด้วยนะเปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาล สร้างหมอกกระจายเลยว่ะ เออ เบิร์นได้ไหมเนี่ยอูเบิร์นได้นะ น้ำตาจะไหล แปนติดละสร้างของป้องกันหน่อยลูกไม่เอาอะไรเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย ถอยกำลังก่อนถอยกำลังกัน
สอง
ยังไง เอออย่างนั้นแหละสวยงาม ได้อยู่ได้อยู่ เออ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ยังไง เฮ้ยไม่ไม่มีอะไรออกเลยเหรอลูก โอ้หมัดก็เดินหน้าถอยหลังนะ ตายถ้าถ้าก็ทอยสิบสองได้แล้วสร้างหมอกนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> ใจหายแวบใจหายแวบอืมทำลายหมอกก่อนไหม ชูทำลายหมอกก่อนไหม เออ ไม่เอาดีกว่าถอยกับหลังก่อนดีกว่า เออเบิ้ลสองลูกเบิ้ลสองกับหลังอ่ะเออ อืมเดี๋ยวเราเรียกเราก็ได้วะ สวยงาม เออ โอ้ <laughs> จะบ้าตาย
ไม่นะ
อืม โดนตัดลิชาร์จด้วยโอ้ยออกดีทุกอย่างเลย
สิบสอง
โอ้ โดนตัดลิชาร์จเฉยหมวกหมดเลย ยังไงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มีบัฟเหรอทำไมของก็ออกดีจัง โอ้ไม่มีบัฟนะ อืม เปิดเทศกาล โอ้ยทอยดีจริงๆเลยเบิ้ลกระจายนะเตะเลย โดด
สร้างแลนด์
ขับเมืองไหมเนี่ย เปิดเทศกาลเข้าไปโอ้โหลื่นปืดไหม <laughs> ยกเว้นไหมเนี่ย เฮ้ยโชว์ยกเว้นหน่อย
ไม่นะ
โอ้ไม่ยกเว้นเลย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เรียบร้อย <laughs> อะไรวะ โชว์ฟอร์มเทพไปสองตา สองตาหลังมาไม่เอาอะไรเลยนะ อ่ะ เจอกับพิว <laughs> โอ้
กัน
เจอได้ตัวโหดเลยทุกคน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แม่ สุดยอดสุดยอด
สร้างเมืองใหญ่
เบื่อพวกเล่นพิวโอ้แล้วคุณเล่นอะไรเนี่ย คุณเล่นไหนนี่เหรอ <laughs> คุณเล่นอ่าเบียร์ยองรันเหรอเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค สอง
อืม เอาเอาเอาใบแดงนะเพื่อน ว้าวว้าวว้าว ได้ถอยไหมเนี่ย
สอง
เอ้ยสุ่มสร้างแลนด์มาร์กอีก เยี่ยมเลยนะครับ เอ๊ะผมเล่น <laughs> ผมเล่นเจอกับพิวทีไรอ่ะทำไมพิวของมันออกดีจัง
สอง
เออ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เรียบร้อยนะครับ ไอ้ยะได้สองวินเองทุกคนนาเดีย ไปไม่ถึงฝัน ฟรี อย่างว่าแล้วการมันเก่านะถอยก็ไม่ค่อยดีด้วยแถมเกมไม่ค่อยอวยด้วยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับนาเดียได้แค่สองวินเองนะเสียดายเสียดายอ่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย